สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพี่สามาชวนเด็กๆ ร่วมกันเล่นกันอย่างสร้างสรรค์นะคะ วันนี้นะคะมีของเล่นสนุกๆมาฝากค่ะ เป็นของเล่นที่ทำมาจากกระดาษ เด็กๆสามารถทำเองได้ง่ายๆนะคะ ของเล่นที่ครูพี่สาพูดถึงนั้นก็คือ เจ้าช้างน้อยราร่าตัวนี้ค่ะ เป่าลมต้านโควิด งวงของมันนะคะ สามารถยืดได้หดได้แบบนี้ค่ะ วิธีการพับก็ไม่ยากนะคะ เราไปพับพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำของเล่นชิ้นนี้กันเลยนะคะ เริ่มจากกระดาษนะคะ ส่วนนี้จะทำเป็นหัวค่ะ กระดาษอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นงวงค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้หลอดดูดค่ะ กาว นี่คือส่วนของงา ตา ดินสอหรือปากกานะคะ และสุดท้ายก็คือ กรรไกรค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากกระดาษนะคะ เราจะตัดกระดาษให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ โดยการพับแบบนี้นะคะ แล้วตัดส่วนที่เหลือนี่ทิ้งออกไปนะคะ อ่า เราจะได้กระดาษเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ จับมุมกระดาษสองมุมแล้วมาพับกันแบบนี้นะคะ ให้เท่ากันนะคะเด็กๆ หลังจากที่มั่นใจว่าเท่ากันแล้ว เด็กๆใช้กรรไกรตัดตามรอยเลยค่ะ รอยพับเลยนะคะ ค่อยๆตัดนะคะ อ่า เราก็จะได้กระดาษเป็นสองส่วนแบบนี้นะคะ คุณครูก็จะเอาชิ้นแรกนะคะ มาจับตรงปลาย แล้วพับขึ้นไปแบบนี้นะคะ อ่ะ และคุณครูก็จะใช้กระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาประกบ แล้วพับให้เท่ากันนะคะ เราเอาประกบกันดูนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วตรวจดูนะคะว่าเท่ากันหรือเปล่า โอเคค่ะ เท่าแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระดาษแผ่นแรกนะคะ นี้ส่วนที่หนึ่งมาทากาวให้ทั่วเลยค่ะ อย่าทาให้มันชุ่มเกินไปนะคะ ไม่งั้นกระดาษเราอาจจะขาดได้ ทาให้ทั่วเลยนะคะเด็กๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำส่วนของงวงช้างค่ะ กระดาษส่วนที่ทำเป็นงวงช้างมาแปะลงไปนะคะ แปะงวงแล้ว ตามด้วยหลอดค่ะ ทากาวที่หลอดนิดหน่อยนะคะ ติดไปตรงกลางแบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น เราก็จะนำกระดาษส่วนที่เหลือนะคะ มาประกบกันเลยค่ะ เด็กๆก็จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาทำหูของช้างดีกว่านะคะ ให้เด็กๆจับปลายกระดาษแล้วพับลงมาแบบนี้นะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ แล้วก็พับลงมาให้มันเท่าๆกัน อ่า หลังจากส่วนของหัวและก็งวงเสร็จแล้ว เรามาติดตากันค่ะ ทากาวไปที่กระดาษที่เป็นดวงตานะคะ อันนี้เราต้องเล็งให้ดีนะคะ วางในตำแหน่งที่คิดว่าน่าจะเหมาะสม เล็งให้เท่ากันนะคะเด็กๆ ติดตาเสร็จแล้วต่อไปส่วนของงาค่ะ ครูก็จะทากาวที่ด้านบนนะคะ แล้วก็แปะไปแบบนี้ นักเรียนลองติดให้มันดูนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ อ่า มันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาทำงวงของมันให้โค้งงอกันนะคะ โดยการใช้ดินสอหรือปากกานะคะ ม้วน แบบนี้นะคะเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ เรามาลองเป่ากันดูนะคะเห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย เด็กๆลองทำกันดูนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับของเล่นที่ครูพิซานำมาฝากในวันนี้ เด็กๆชอบกันไหมคะสำหรับวันนี้ครูพิซาต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ